สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่ กันนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑว่าวจุฬานะครับ พิมพ์นี้เนี่ยก็จะเป็นพระที่มีทั้งแบบมีคราบกุแล้วก็ไม่มีคราบกุวันนี้ก็นำพระที่ มีคราบกุเนี่ยมาให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ แม่พิมพ์ของพระพิมพ์นี้เนี่ยมี ความแตกต่างกันหลายเอ่อหลายลักษณะนะครับ อย่างพระองค์นี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือแบบมีเส้นผ้าทิพย์กับไม่มีเส้นผ้าทิพย์ใต้ตักนะครับ และพิมพ์นี้ก็ยังมีแบ่งออกไปแบบ เอ่อเป็นพิมพ์แบบที่มีหูแล้วก็ไม่มีหูนะครับ พระที่มีหูเนี่ยของบล็อกนี้หรือว่าของพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่จะพบเจอน้อยและหายากมากนะครับ ถ้าใครมี บล็อกนี้แบบมีหูก็นำมาลง เอ่อให้ ชมกันได้นะครับ ยินดีจะเผยแพร่ให้นะครับ ทีนี้หลักวิธีการดูพระแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะศึกษาคราบกุเนี่ย เราจะศึกษาอย่างไรหรือพิจารณาอย่างไรว่าพระองค์นี้เป็นพระที่เอ่อถึงยุค นะครับ หลักวิธีการดูง่ายๆนะครับคราบกุที่เป็นคราบเก่ามาตั้งแต่ ขึ้นกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับคราบจะมีลักษณะเป็นคราบสีน้ำตาลอมแดงแห้งๆนะครับ แล้วก็ ผิวที่อยู่บนคราบของ องค์พระนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะมีพวกคราบเม็ด ผดหรือว่าคราบที่เป็นจุดเล็กๆของหินปูนเนี่ยงอกอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเราลงกล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดของคราบพวกนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้วิธีการเราจะศึกษาพระนะครับ เราก็ จับพระขึ้นมานะครับ ก็ตรวจผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ นี้ก็เพียงพอนะครับ เพราะว่า กล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะสามารถบอกรายละเอียดของพระได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบกุที่มีลักษณะแตกต่างอย่างเงี้ยคราบ ฟันธงได้เลยนะครับ ว่าเป็นคราบที่มีลักษณะเป็นคราบธรรมชาตินะครับ ส่วนคราบที่ไม่เป็นธรรมชาติต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ พระที่มีลักษณะคราบที่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วคราบพวกนี้นะครับ มันจะมีกลิ่น ของน้ำมัน นะครับ ที่เป็นตัวทำให้คราบพวกนี้ยึดติดกับเนื้อปูนนะครับ ส่วนใหญ่พระที่ ทำผิวคราบปลอมเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำไว้เพื่อปกปิดกลิ่นนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเรียนรู้พระพวกนี้นะครับถ้าไปเจอพระที่มีการเลี่ยมปิดกันน้ำไว้เนี่ยก็ดูคราบกุดีๆนะครับ เพราะ อาจจะเจอหรืออาจจะพลาดได้นะครับส่วนคราบที่ อยู่ใต้ของคราบที่เป็นแผ่นสีน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับเพราะนั้นการสังเกตพระเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบ บนสุดนะครับคราบที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็คราบที่จับอยู่ที่ผิวนะครับลักษณะของคราบ เราจะต้องดูที่ความแห้งของคราบกุเป็นหลักนะครับเพราะว่าคราบพวกนี้นะครับเป็นคราบหินปูนนะครับไม่ใช่เป็นพวกคราบที่เ เขาทำจาก วัสดุอย่างอื่นนะครับเพราะว่า ธรรมชาติของพระกุเนี่ยเขาก็จะมีการงอกของเขาเนี่ยเป็นจุดจุดนะครับมันไม่ได้งอกขึ้นมาทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ เพราะนั้นคราบพวกนี้มันก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ย เราจะต้อง ฝึกฝนดูแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคราบกุพวกนี้ให้แม่นนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมด้านหลังเราก็จะเห็นคราบที่เป็นฝ้าขาวๆพวกนี้เป็นคราบของตะกันปูนที่มีลักษณะเป็นคราบนวลกุเนี่ย จับอยู่ที่ ผิวของคราบนะครับมันจะมีทั้งคราบนวลกุเทาคราบนวลกุที่เป็นสีดำๆนะครับแล้วก็คราบนวลกุที่เป็นสีขาวอมเหลืองแบบอ่อนๆนะครับที่เรียกว่าคราบไขปูนนะครับซึ่งลักษณะการศึกษาคราบกุเนี่ยเราจะต้องมีของแท้หรือว่าพระที่มีเอ่อเป็นแบบ master นำมาเปรียบเทียบเพราะว่า ลักษณะธรรมชาติพวกนี้นะครับของปลอมไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับถ้าใครบอกว่าพระ แบบนี้เป็นของปลอมนั่นแสดงว่าเขายังไม่เคยเห็นพระแท้นะครับที่ขึ้นจากกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับซึ่งการเรียนรู้ของผมเนี่ยถ้าศึกษาใหม่ๆคราบพวกนี้บางทีเราก็มองข้ามเพราะว่าเราไม่เคยเห็นพระที่มีคราบกุแบบนี้เราอ่านตำรามันก็จะไม่มีคราบในลักษณะแบบนี้ถ้าเรามาเจอพระที่มีคราบแบบนี้เนี่ยเราก็จะ วิเคราะห์ แบบความรู้สึกนะครับ เข้าข้างตัวเองว่าเออมันน่าจะปลอมทีนี้เวลาเราเรียนรู้พระสมเด็จเนี่ยมันจะต้องมีหลักง่ายๆก็คือว่าดูพิมพ์แล้วดูเนื้อหาแล้วดูธรรมชาติความเก่าของเขาแล้วเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ออกมาว่าพระองค์นี้เนี่ย เป็นพระแท้หรือพระปลอมนะครับเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราจะต้องหาข้อสรุปของพระแต่ละองค์ที่ผ่านตาเราให้ได้นะครับถ้าเป็นพระแท้ดูตรงไหนว่าแท้นะครับดูตรงไหนว่า มีธรรมชาติความเก่าที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเป็นของปลอมนะครับ ดูตรงไหนว่าเป็นของปลอม ตรงนี้แหละครับคือหลักหัวใจสำคัญในการศึกษาพระ สมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระวัดระฆังบางขุนพรหมพระวัดเกตชโยนะครับ หรือว่าเป็นพระที่ขึ้นจากกุต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นออองค์พระที่มีเส้นระฆังเส้นซุ้มครอบเป็นรูประฆังพวกนี้นะครับ เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ลองนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็เปรียบเทียบกับพระที่ท่านมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ แบบนี้นะครับ หรือเป็นพิมพ์ที่แตกต่างจากนี้ไปเนี่ยลักษณะการศึกษาเรียนรู้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแยกความรู้ ตรงนี้ให้เข้าใจนะครับ วันนี้ก็ศึกษาเคล็ดลับแบบง่ายๆนะครับ ลองฝึกฝนแล้วก็นำไปต่อยอดความรู้ของท่านดูนะครับ วันนี้ก็ เรียนรู้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ